เจ๊ แม่
นะคะโอเคค่ะ
แม่เจ็บไหมอะ
ไอ้ขำเยี่ยมเหรอมึงเคยเล่นเหรออีโง่
เร็วๆอย่าวีน ไปสิไปตรงนู้นสิแม่ แม่ต้องไป เจ๊ แม่
นะคะโอเคค่ะ
แม่เจ็บไหมอะ
ไอ้ขำเยี่ยมเหรอมึงเคยเล่นเหรออีโง่
เร็วๆอย่าวีน ไปสิไปตรงนู้นสิแม่ แม่ต้องไป